ครับผมวิถีวัฒนธรรมประเพณี ความหลากหลายของชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆนะวันนี้จะพามาดูตลาดน้อยเล็กๆนะเป็นตลาดที่ เรียกว่าตลาด
ไอ้ปองมืออ่ะ
กาดมั่วก็ว่าได้แต่ผมเขาเดี๋ยวเขาขายอะไรมั่งชาวบ้าน แต่เขามาขายตรงนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูเขามีงานอะไรเขาถึงมาขายนะตอนนี้มาถ่ายทำไปก่อน อาตอนนี้ผักเซล ผักเซี่ยวนะผักเซี่ยว ชาวบ้านเขาชอบทานอยู่ อ๋อผักฮี่ก็มีเนาะ ผักฮี่ผักเซี่ยว
ต้นไหนอะมือเจ้ามือเจ้าว่ากันร้องมากัน
อ่าตรงนี้ขายข้าวสาลี เอาเรานี่หนึ่งใหม่อะมาแต่ใดนี่มาแต่ใด
อันนี้สิบบาทนี่สามบาทค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอาอันหนึ่งเนอะเอาอันหนึ่งนะเอาไปอันเหรออันนี้เฮ็ดแล้วว่าซื้อมา
อันนี้ของเจ้าของ
เจ้าของมันปลูกคนเดียววะเอาผมข้าวสาลีหนึ่ง ถุงละแต่ละสามบาทกะ
เจ้า เอาเลยฮะ
เดี๋ยวเอาถุงละ เดี๋ยวตังมาคืนเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวตัง
เดี๋ยวเอาไป
โอเคโอเคโอเค
อันนี้กำลังมาเก็บ
ครับผมข้าวสาลีข้าวโพด
เอามากดไตไฟ
ถุงละสิบบาทยี่สิบบาทครับผมเดี๋ยวจะมาช่วยเขาซื้อนะสามารถมานั่งขายตรงนี้แล้วก็ เขามีงานอะไรก็ถึงไม่มีมีถึงมาขายของเดี๋ยวจะให้ดูนะผม อ่าตรงนี้ก็ขายผักเป็นกองกะ อ่าจะมีผักเสี้ยวผักสะโอมแล้วก็ผักพื้นบ้านนะผม ห้าบาทสิบบาทประมาณนั้นห้าบาทสิบบาท
เอาบาทจนเออ
สามบาทอ่ะ สิบบาทเมีย ฮัลโหลที่เขาไปหามาขายเออ
เขาไปเอาแหละ
โอ้โอ้เขาที่ไปหามาขายมาซอยเนาะขายผักกันลอยลอยแต่นั่นแต่แล้ว อันนี้ให้ทางก้อยอันหาทางก้อยอ่ะ
อังก้อยเออ
อ๋อครับผมผักพื้นบ้านนะ
หมูกลู
ยอดฟักทอง
อันนี้หยอดโมง
ผักเสี้ยว
อันนี้พักหมักแตก
ยอด ผักบักแปลก ผักอย่างนี้
พักจะโค ดีจ้า ผม
บ่ฮู้จัก
แตกไอ้นี่
บ่ฮู้จัก ครับผมผักพื้นบ้าน
มาเรียนแกเออ
ยี่สิบบาทนะถ้วยละยี่สิบบาทสดๆชาวบ้านเก็บไปตอนนี้มาดู มนุน นะฮะตามคติความเชื่อของคนเมืองนี่ช่วงปีใหม่นี่อาหารมงคลอย่างหนึ่งก็คือขนุนนะหรือว่าบะหนุนนะต้องได้กินต้องได้กินต้องได้ทานนะผมขนุนนี่ก็ถือว่า ตอนนี้เขาหั่นหั่นเป็นชิ้นๆนะ
ก็ร้อนก็แรงนั่นแหละ
หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เอามา
ก็แรงแรง
ขายเป็น อาจารย์มาขายเลยมีมะเขือเทศนะมะเขือส้มอันอันก็หือนี่บาทก็หือ
เก้าบาท
อ๋อสามบาทผม
อันนี้พอดที่บาทอันซุก
อ่ะยี่สิบบาท อ๋อนั่นต้มซุกอ่ะ
ไม่ตรงซุก
อ๋อนั่นต้มซุกอ่ะต้มซุกแล้วไปหือ
ก็ตามโคก็อะไรกับน้ำพริกก็อะไรคือก็อะไร
อ๋ออันอันซุกนี่เอาไปตำเนาะ
เออไปตามก็อะไร
อันนี้เนี่ยเอาไปแกงเนาะ อ๋อแล้วมีอ่ามีสะมีมีชะอมด้วยนะผม
ชะอมมีสั่งก็พักแค่มีอีกอะ
อ่า อืมขนุนนี่ผมเคยลงเรื่องราวว่ากลุ่มชาว อ่ากลุ่มที่ชาวไตนะบางกลุ่มชาวขุนชาวลื้อนี่แล้วก็กลุ่มชาวล้านนาเขาจะถือนะช่วงปีใหม่ต้องกินมะหนุนนะเป็นอาหารมงคลนะผม นะเป็นอาหารมงคลนะต้องกิน ครับผมอันนี้เป็นวิธีของตลาดชาวบ้านเขานะผมอันนี้กรอบมันนะ อ๋อ ยี่สิบบาทบ่แป้งบ่แป้ง ต้องมีเนื้อมาจ้อมเออกระดูกอ่ะ
กระดูกมันติเอาจากไหนมา
<laughs> ขาย
แต่เตี้ยงเนี่ย
และวิถีชาวบ้านเขาตลาดเล็กๆอ๋อนี่ต้มเนาะ
อันนี้ต้ม
อ่าไปตามมนุน ตลาดเล็กๆชาวบ้าน อ่าเดี๋ยวจะให้พามาดูตรงนี้นะครับมีการมีงานอะไรเดี๋ยวจะให้ดูนะผมเขามาขายของนี่เพราะอะไรนะตอนนี้มีสตางค์ด้วย คือวันนี้ <coughs> นะครับผมคือวันนี้นะฮะ ก็จะมีการเรียกว่า พิธีการพิธีการส่งเคราะห์หมู่บ้าน ช่วงสงกรานต์นะส่งเคราะห์หมู่บ้านก็คือการ เรียกว่าหลังจากเทศกาลสงกรานต์นี่เขาจะมีการ ส่งเคราะห์นะเรียกว่าการ อะไรเอา ปัดเป่าอะไรต่างๆในหมู่บ้านชุมชนนะช่วงสงกรานต์อันนี้ชาวบ้านก็กำลังมาเอาดอกไม้ธูปเทียนมานะ ครับผมที่เห็นนี่ก็เป็นเครื่องเอ่อเรียกว่าสงเคราะห์ หมู่บ้านนะผมการสงเคราะห์หมู่บ้านก็คือหลังจากที่ ผ่านพ้นเทศกาลสงกรานต์เป็นเริ่มต้นวันใหม่ปีใหม่เดือนใหม่เขาก็จะมีการคล้ายๆส่งเคราะห์ส่งอุบาทส่งสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชุมชนนะแล้วก็ จะมี พิธีกรรมพิธีการตรงนี้ผมเคยไปถ่ายทำที่เชียงตุง เหมือนกันนะผม เหมือนกันนะ บางทีก็จะมีสืบชะตาหมู่บ้านฮะ สืบชะตาใจบ้าน ช่วงสงกรานต์นะผมมันมีความหลากหลายด้วย หลังจากที่มีการทำบุญต่างๆ ตรงนี้ก็มาเป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง มีหลัวมีฟืน มีหลัวมีฟืนมีจ้อนะมีสตังค์แล้วก็มี ขนม ของอะไรต่างๆนะที่ชาวบ้านหามาได้ก็เอามาใส่ไปตรงนี้นะมีกล้วยมีอ้อยมีอะไรต่างๆมีสตังค์ด้วย เดี๋ยวหน้าเขาจะคงจะนิมนต์พระเข้ามานะ น่าจะมีการนิมนต์พระเข้ามา ทำพิธีนะครับผมตอนนี้ชาวบ้านกำลังเตรียมมาอยู่ นี่ข้าวตอกดอกไม้นะ วันนี้ ถ่ายทำแนว แนวแบบ ดู <coughs> พื้นบ้านนะผม ครับผมชาวบ้านก็ทยอยกันเข้ามานะวันนี้ น่าจะเป็นการเรียกว่าเป็นวันสงเคราะห์หมู่บ้านนะ การสงเคราะห์หมู่บ้านก็ ทำจากหลังสงกรานต์ ทำจากหลังสงกรานต์ก็ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะ เขาจะมีพิธีกรรมพิธีการอะไรก็จะได้เดี๋ยวจะให้ดูนะตอนนี้เขาชาวบ้านก็เอาเอาเงินมาออกคนละห้าบาทสิบบาทนะ ตามประเพณีคนละบาทสองบาทตามประเพณีนะผมแล้วก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียน ของ ทำบุญเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวเขาจะมีพิธีกรรมพิธีการเรียกว่า ส่งเคราะห์ หมู่บ้านอะไรทำนองนั้นนะผม เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้เขาตอนเช้าชาวบ้านกำลัง นำเรียกว่าเอาของมา รวมๆกันฮะคนละบาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทนะ อ่าตอนนี้เขาทำกันในวัดนะผม อาชาวบ้านก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ อ่าชาวบ้านก็ทยอยมาใส่กันเรื่อยๆนะของก็นักเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะผมของที่ เครื่องของอะไรเครื่องเกี่ยวกับพิธีกรรมพิธีการการส่งเคราะห์หมู่บ้านเขาใน วันนี้นะผม จะมีทั้งช่อทั้งจะมีทั้งตุงเล็กๆแล้วก็จะมีข้าวต้มข้าวหนม มีเงินมีธูปเทียนดอกไม้อะไรต่างๆนะ ครับผมที่เห็นก็คืออ่าเรียกว่า พ่อหมอพ่อครูหรือว่าผู้อาวุโสในชุมชนนะจะมา นำนำทำพิธีนะผม ทำพิธีที่เขาเรียกว่าพิธี ส่งเคราะห์หมู่บ้านชุมชนนะผม ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มทยอยเข้ามาเอาของ หลากหลายนะมาใส่เริ่มจะเต็มโต๊ะนะ ถ้าจริงๆเขาเขาจะใส่แคร่นะฮะแคร่แล้วก็หามออกไปแต่นี้นี่มัน อาจจะ รวดเร็วทันสมัยหน่อยนะ ก็เลย วางโต๊ะแล้วก็เขาจะมีการพวกนี้นี่ ทำพิธีเสร็จนี่เขาจะเอาไปทิ้งนอกหมู่บ้านไกลๆนะผมตอนนี้นะ เพื่อการสงเคราะห์นะให้สังเกต มีมีหญ้า มีขนม ดอกไม้ธูปเทียนนะ ให้มีเงินด้วย ชาวบ้านก็เริ่มทยอยกันมาใส่เรื่อยๆนะผมตอนนี้ เรียกว่าพ่อหมอ น่าจะเป็นพ่อหมอนะหรือว่าพ่อครูหรือว่ามัคทายกหรือว่าผู้อาวุโสในหมู่บ้าน กำลังจะ เตรียมนำทำพิธีนะเดี๋ยวเขามีอะไรจะถ่ายทำให้ชมนะผม
เทวบุตรเทวดาเจ้าวันเจ้าเมืองก็ไปบ้านไปเมืองไป หัวหอระบี หัวแก้ว แม่ลูกแก้ว อันนี้เขาตั้งไว้เป็นสิ่งที่เขาจะเลี้ยงเสียงพ่อ เราอยู่มาเช่นหนึ่งว่าคนจะเอาใส่รถ เอาใส่รถไป ไปถอยตามไป อุทิศถึงเขาเจ้า สิทธิชา อันตามนี้ คนคนนัก เฮ็ ผาเตะ เฮเตเคผาเตะฉีอัน เอ่อลองลองแล้วก็หามกันไปเนาะ เดี๋ยวนี้มันตา จำกัด ทันสมัย เอ่อบอกว่าเอาละก็ทำที่เก่งของคนนี้ นี่ก็ อย่านั่งยินนะ เออจอยกันจอยกันค่ะคนเราไม่คนเรามีเนอะใจงามงาม เออเครื่องยิงเครื่องใจหาบยาหาบหมู ข้าวหนมข้าวป้องดอกไม้ใส่เตียนประตูประฐานเกี่ยวเงิน ลิ้นหลินดอยมา
ครับผมเห็นชาวบ้านนี่กำลังนี่ปั้นอ่าเป็นเป็นรูปวัวรูปควายรูปช้างรูปอะไรต่างๆนะเอาใช้ อันไอ้ตรงนี้ก็จะต่อเนื่องด้วยการ อ่า เอาใส่ เอาเอาใส่ในสงเคราะห์อันนี้ก็ใส่ที่สงเคราะห์บ้านเท่านี้อ่ะ
เออใช่เนี่ย
อ๋อ อ่าเขาก็มีเรียกว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของพิธีการสงเคราะห์หมู่บ้านนะผม
มันนั่นน่ะ หมูหมาเป็ดไก่ก็จ้างมาโวไก่นั่นน่ะ
ฮะ
หมูหมาเป็ดไก่จ้างมาโวไก่
เออวัวต่อวัวต่อ
อาจ้างมากงัวควาย
เออหมูหมาเป็ดไก่
หมูหมาเป็ดไก่เนาะ
เออของเด็กกูอันคนเน่านั่นน่ะ
ดูชาวบ้านเขาปั้น อันนี้อย่างเป็นงัว
เออวัวเออวัวโจรอ่ะ
วัว วัวโจรเหรอ อ๋อวัวตอเนาะ แล้วมีมีมีอย่างพ้องมีมีอย่างพ้องหมูหมาเป็ดไก่งัวควาย
ช้าง
เออสร้างมาโวไก่
ช้าง
อ่า
จัดโต
จะแคบแมงป่องเมียแมงเบาเมีย
นี่
เนี่ยมากมาก
มี อันนี้มาอ๋อ ครับผม ก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของการ
ช้างป่าช้างป่า
อาซักปะ นะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของ การทำพิธี ส่งเคราะห์หมู่บ้านนะตอนนี้ชาวบ้านกำลังปั้นกันอยู่ สมัยก่อนนี่ใช้ดินเหนียวอันนี้อย่างดินเหนียวก็ดินน้ำมัน
ไก่ไก่โจรไก่โจร
เออไก่ดินเดี๋ยวไก่วันตั้งเนี่ยเดี๋ยวมีน้ำมีน้ำมันเนี่ยเหมือนไก่นี่
อ๋อเมื่อตั้งนี่ใช้ดินเหนียวหน่อมเดี๋ยวนี้ใช้ดินน้ำมันมันหน่ออ๋อทันสมัยมาละ อ่า ครับผมก็วิถีวัฒนธรรมของกลุ่มชุมชนเดี๋ยวจะได้เห็นนะ ปั้นวัวปั้นควาย
เอา คือว่า เออเขาจ้างเขามาก ถึงยิงถึงตายหาบยาหาบหมู อันนี้อันนี้ อุติชาถึงยุที่หนึ่งยุเวลาถึงชอบถึงกันก็ยุเป็นเราชอบบอกก็
อ่าตอนนี้เห็นนะชาวบ้านก็กำลังทยอยกันเข้ามาฮะอ่าทยอยกันเข้ามาเอา เงินนะฮะมาร่วมมั่งมาร่วมทำบุญคล้ายๆเอามาร่วมใส่นะคนละบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทประมาณนั้นผม เขาไม่ได้เจาะจงนะ อ่าเรียกว่าพิธีการพิธี ส่งเคราะห์หมู่บ้านนะชุมชนนะผมแต่ตรงนี้เขาทำในวัดนะฮะ ก็จะ <coughs> ก็ใจบ้านอะไรต่างๆบางที เขารวมรวมทำกันในวัดก็มีบางทีก็อาจจะเอาไปทำข้างนอกก็มีนะผม อ่าตรงนี้กำลังปั้นรูปวัวควาย
มาไม่เชื่อก็มากันก็ใส่กันไปมาก็ เออนำกันไปว่ากันไป เออวันนี้ว่า ด่านี้ก็ก็มุงชิมมุงก็มันแดดฮ้อนเนาะเออฉะนั้นก็เอาส่งข้อเลี้ยวขอจะได้นิมนต์ตุเจ้าพระครูบาขอเจ้าดูธรรมะสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ครับผมตอนนี้ ช่วงที่ชาวบ้านเขา นำดอกไม้ธูปเทียนมาใส่กันนี้ ให้ ครับผมจะให้ชมนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ พ่อหมอพ่อครูหรือว่าผู้นำ พิธีกล่าวกำลังจะมากล่าว
ปัญจมาเรติโนนาโตปะโตสังโฆติภูมุตตมาตติสัพพังนาเทนติวันตามิ
ทำพิธีนะผม พิธีส่งเคราะห์หมู่บ้านนะ
ตัมหาวิหารังเอติระสัตตปะติระสัพเพมาราปลายันตุสัพเพอุปัตถวาวินาสันตุสัพเพอันตรายโยวินาสันตุ สัพเพโลกาวุปัสสาเมนตุ เต สาธุสัตว์ไปแก่พยาวันมาวันนี้ก็หาเปลี่ยนปีต่อยี่จุราชคณะจัตวาลัยพันสามร้อย ว่าแต่ชิบจีตัวชดฟังว่าสัจราทุตเข้ามาในจองเดินเอกว่าเปลี่ยนเดือนหกผู้ที่ชีวิตสำเดือนปันดีตาเรียมมาว่าไรหนึ่งคำก็ผ่านเป็นมือตันวันดีกิจีวันปอดดวันดีกว่าวันนี้ยามกลางนาเป็นเป็นบ้านาสงโคโลนามวันคงลงสูงเนเดหอเอินจนตัง เดตุนจุยหมุนาสตาอุปัสกามุนาสตาอุปัสิกาตุนวอย่ายิงใจตั้งหลายมวลมีผักกันสันนี้ในวันนี้ผู้ขาติเป็นนักขวาอาจารย์ ลูกศิษย์ศิษย์ปัญโยพระพุทธเจ้าขอมาตกแต่งผู้ขาตั้งหลายมวลเด่นมาตกแต่งเครื่องขี้ยาวูจา ขันฉุงคอโรนามบันคงดวงฉุงเรหอเฮือนจนตังเรจนตัวอย่างคนผู้ขาตั้งเจียง หมายมีวัตถุปาฐานเนี่ยเขานำปูจนาหารหาบยาหาบดูเครื่องขี้ยาวูจาลูกจังมาวูควายมูมาเป็ดไก่ เขานำปูจนาให้ หอลาดีแก้บ่อีตั้งเสียงขอปังกับมือชุดจะเป็นอาราวากาตุนถอกตุนเม็ดก็ดีบ่ตุน บ่ใจตุนถอกตุนเม็ดเชก็ดีขอจุงฮือมารับ เครื่องขี้ยาหูจาตีผู้คาเลมาตำบางไว้เหนือตัวเลถอยตั้งในวันนี้ วันนี้ยามนี้สุจามารับปากเครื่องขี้ยาหูจาเสดาวังไขมันเจริญงงามบุตรที่ดีจำเดินไปโดยอายุวันนาสุขภละ ดอดเปดอดดันพยาอันตรายตั้งเสียงทุกผู้ทุกคนที่กันเมื่อเจอ ต่อจากนี้ไปขอเลย บางชูเจ้าตั้งเสียเป็นอาราวะกาเทวาบุตรเทวาราชวันเจ้าเมืองตั้งเสียมาพังกตาผู้ขาเจ้าเก่าวันนี้เจอ โโอมจันตาปุระทิมายันติสัพพะเกวิทิมาทิโตสัพพะภารานาพุทิโตสหเทวะกเน สัพพะพุทธนาอาหารังปริพุนจันตุมหูหูสวาสวา เจ็บ
พ่อหมอก็มีการพรมน้ำมนต์นะผม
โอมอากานายันติสัพพะเกวิทิมาทิโตสัพพะภารานาพุทิโตสหเทวะกเนสัพพะพุทธนัง
พ่อหมอโปโกนี่เขากล่าวก็มีการพรมน้ำมนต์ด้วยนะครับผม
อาหารังปริพุนจันตุมหู
เขากล่าวเป็นภาษาท้อง
หูสวา
ท้องถิ่นนะ
สวา เจ็บ พุนจันตุมหู
อักขระภาษานี่จะเป็นภาษาของทางเหนือนะครับผมทางเชียงตุงทางล้านนานะ
สวา สวา เจ็บ โอมสุริมานายันติสัพพะเกวิติมาทิโตสัพพะภารานาพุทิโตสาเทวะเตกเน
คัมภีร์ เขาเรียกคัมภีร์อักขระนี่เขาจะกล่าวตาม คัมภีร์อักขระที่เขาเขียนไว้ในกระดาษสานะผม
สัพพะพุทธนัง อาหารังปริพุนจันตุมหู
เขากล่าวคำ
สวา
สงเคราะห์
สวา
สงเคราะห์ชุมชนสงเคราะห์หมู่บ้านนะ
เจ็บ โอมปัสสมัชฌิมายันติสัพพะเกติมาทิโตสัพพะภารานาพุทิโตสาเทวะกเน สัพพะพุทธนังอาหารังปริพุนจันตุมหู
ชาวบ้านก็ทยอยกันมาใส่เรื่อยๆนะผม
สวา สวา เจ็บ
ชาวบ้านก็ทยอยกัน
โอมเต่ามุชิมายันติสัพพะเกติติมาทิโตสัพพะภารานาพุทิโต
มาใส่เรื่อยๆนะ
สาเทวะกเนหิสัพพะพุทธนังอาหารังปริพุนจันตุมหู หูสวา สวา เจ็บ โอมสุขาชิมายันติสัพพะเกติมาทิโตสัพพะภารานาพุทิโตสาเทวะกเนหิ สัพพุทธนังอาหารังปริพุนจันตุมหูหูสวา สวา เจ็บ โอมทิฏฐิกันคุมากันคุกล่าวไว้กุกมาเก่าแก่เจ้าก็ตกตังเสียก็ทำที่ก็ไปนาที่ก็ไปหลัง ก็อย่าหือมีข้อนั้นถึงข้อนั้นก็อย่าหือมีข้อไหวละถึงข้าก็อย่าหือมี
เขาเรียกว่าพิธีการสงเคราะห์ หมู่บ้านชุมชนนะผม
ข้อไปกาตาล
หลังจาก
ตามนังไหลก็ข้อไล่ตั้งไล่ตังขาก็อย่าหือมีข้อไปกาตาบะ
วันปีใหม่นะเทศกาลสงกรานต์หรือ
หาเสียงข้อก็อย่าหือมีข้อไปชุตังขาก็อย่าหือมีข้อครอบงำคนเลยก็
หรือ ปีใหม่ นะ เขาก็จะเป็นการทำพิธีหลากหลายนะผม
เดี๋ยวข้อไปสวนเดือปงูก็อย่าหือมีข้อเป็นมีสีมาตามมา
พิธีแต่ละชุมชนนี้อาจจะเหมือนกันอาจจะแตกต่างกันนะช่วง
ขอเป็นมีตามมาตามข้อเป็นบ้านตามมาไต่ก็อย่าหือมีข้อเสียงโอกายังของก็อย่าหือมี
เทศกาลปีใหม่หรือว่าสงกรานต์นะของกลุ่ม หลากหลายชาติพันธุ์นะที่ถือเอาประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีปีใหม่ นะครับผม
ข้อเฉลูตาออกยังตะก็อย่าหือมีข้อเฉผมเมรักแรงตังขาก็อย่าหือมี ข้อตาเดวะที่มันมือนั่นก็อย่าหือมีข้อคนเป็นนักก็อย่าหือมีข้อรักเป็นใครเป็นหนาว ดีข้อดุนข้อวันข้อยามข้อนำตังไต่ข้อเจ็บข้อไม่ข้อใครก็นาข้อปวดต้องเดือ เจ็บปองนี่แข็งขาทิ้งมือนั่นก็อย่าใส่รือเร่หัวตา หัวหน้าปาก หน้าตา คิ้วเด้หู สุบดังตังเชงข้อเกณฑ์ตาในเนื้อในตัวอย่างบุคคลทั้งหลายมวลนั้นก็อย่าหือมีสัพพะข้อตนเป็นอุบัติที่โลกาทั้งหลายมวลคนนั้น คือนี่ราช จังกายาในวัดบาลาเดวันคง
ตอนนี้นะสังเกตเขารูปช้างรูปม้าเนี่ยมาใส่แล้วผม
โอ้
ตะกี้ที่เขาปั้นนะรูปช้างรูปม้ารูปคนรูปวัวนะ
เจ้ามาโวไก่หมูมาเป็ดไก่
วาสิงเทชัน ผู้ข้าทั้งหลายมวล
เจ้ามาโวไก่หมูมาเป็ดไก่หูเพื่อ
ขอจงพ้นรอดใน
รูป
เปียวกา
ปา
ช้างรูปม้ารูปวัวรูปควายนะผมเขาก็มาใส่ตรงนี้ด้วย
และจูได้ที่งานผู้ข้าทั้งหลายมวลผี พอผีพ่อพอ
ชาวบ้านก็ยังทยอยกันมาใส่นะข้าวตอกดอกไม้และเครื่องบูชาต่างๆ
มาต่อพอ พอผีชิตีน่าจะมาตายเนื้อพอตั้งหลายไหลไปลงน้ำทำได้อยู่
เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับผม หนึ่งปีหนึ่งครั้งนะที่ชุมชนเขาทำ ในช่วงสงกรานต์
โอมโห
ตอนนี้เขากำลังเอา
มันเป็นคนเจ้าเมืองแค่อิน
ช้าง เอาช้างรูปช้างรูปม้ารูปวัวรูปควายรูปสัตว์ต่างๆน่าจะเป็นรูปสิบสองราศีนะเอามาใส่ตรงนี้ด้วย
โอมชิติตา โอมชิติอุติสัพพะสิทธิอาปสังตุสัพพะอันตรายโย
ในขณะที่
สัพพะอันตา
มาคทายก หรือว่าพ่อหมอพ่อครู
กานาโยสัพ
ผู้นำชุมชนชาวบ้านที่กำลังกล่าวนะครับผม
ติกายุโกอัต
ผู้อาวุโสนะกำลังกล่าว
อาปสัง
ทำพิธีนะครับผม
ตุสัพเพติวาสัพพะ
หนึ่งใน วิถีพระธรรม
โม
ประเพณีท้องถิ่นนะครับผม
สวาหา
เรียกว่าการสงเคราะห์หมู่บ้านชุมชนในช่วง
โอมสัพพะเคราะห์สัพพะภัยสัพพะสังไรสัพพะอุบาสัพพะสัตติตันมุนจุนจนตันนี้กว่าจุนจะมาหือหายปังอยู่ปากขอบปากจะมาปังเพียงเจอจะนั่งโอเจตังอุตมังวะไดหิตันเทวังนังหิตันนังกุศติเตนะกุตินา
ปีใหม่นะ
นาสันตุปัตตวะสัพเพสุขาอุปสัมมังสิเตชะตังสัมมุขลาจนังโอเจตังอุตมังวะลังปริลาหัง อุปสัมมันตังธรรมะสุเจนะสุตินานะสันตุปัตตวะสัพเพ
ครับผมเรียกว่าผู้อาวุโสนะแล้วพ่อหมอพ่อครูเขากล่าว
ราหุปะปะกะโหติทุขังปะกะโหติทุตินาคันตังธรรมานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะ
กล่าวนะกล่าวแล้วก็กล่าวไปด้วยพรมน้ำมนต์ไปด้วย
สังฆานุภาเวนะวินาสาเมนตุ
ใช้เวลานานนะผมนาน ก็พิธีกรรมพิธีการก็จะเสร็จต้องนานหน่อยนะ
สัพพตาทนิสุขภลพตาทนิพยา โสกปตาทนิโสกหุตุสัพเพติปานิโส จยันตุโพธิลามเยสังกานานาทนิเมชโยนตุชยสุชยมังคลาปราจิตัง วันนั้นเกสิเทปทามิมุขริยติเชเกสัพพพุทธานังอังกปตุปมุตตติชุนคตังสุมังคลัง สุบาปสังสุมิชิตังสุกโนสมาหุตุสัพพเมตังพม
พิธีกรรมพิธีการเหล่านี้นะผมไปในรัฐฉานก็คล้ายๆกันนะ
ตังสุขิปตกินังกายกัมมังมาจากกัมมังปตกินังปตกินังมโนกัมมัง
ในแต่ละปีแต่ละปีในช่วงสงกรานต์นี่เขาจะมีพิธี พิธีกรรมพิธีการต่างๆนะการสงเคราะห์หมู่บ้านการ
ปนาติเกปตกินาปตกินาโลกสุขิตาหุตุสาพเพ
เลี้ยงเมืองเลี้ยงดง และการ กำเมืองอะไรต่างๆน่าจะจัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะผม
นาติ ติกามหิติกา
ถ้ากลุ่มไทยเขิน
ตถาตาคตังสุจิตังจานิมาทิราปาวิราจนังธรรมราชิ
ไทยใหญ่ก็น่าจะมีนะไทยลื้อก็มีนะผม และกลุ่มชาวล้านนาไทยยวนนะ
เทวาโมเต
ไม่แน่ใจว่ากลุ่มทางลาวทางอีสานนี่จะมีพิธีนี้หรือเปล่านะ
ปนาสิริกัมมัง ติ บุโธมังคลาธัมโม
ช่วงสงกรานต์ แต่ก็อาจจะมีพิธีอื่นนะที่คล้ายๆกันที่จัดขึ้นในช่วงพิธีสงกรานต์นะครับผมพิธีกรรมพิธีการ
พุทธมังคลานันตมัสวะตุขาปมุจจเรธัมโมมังคลาธัมโมสุขปิโยปิราชวานุ
แบบโบราณนะท้องถิ่นโบราณของแต่ละชุมชนนี่
ธรรมมังคลามันตามัสวะพยามังคโลสังโฆมังคลาตุตุปลกินายโอนุตตรสังฆมังคลมังแต่นั่นตัวทางนี้ไปก็
มันจะ อาจจะแตกต่างกันนะผมในช่วงสงกรานต์นะ
ที่กรรมการเราได้ยันขัน ของลูกของตัง
การกล่าวน่าจะ เสร็จสิ้นนะครับผม
ก็ งานนี้ก็ใส่ป้านมาของหลวงพ่อ ให้มาแล้วก็ พระสังฆะของวิราชแล้วก็ ของรัตนา
น้ำส้มปล่อยนะน้ำขมิ้นส้มปล่อย เขาก็เอามารวม ร่วมกันนะผม
เจ้าถึงไม่ถึงถึงหาเสีย ห้าตัว ขอรัตนา
ครับผมหลังจากเสร็จพิธีก็ ชาวบ้านเมื่อเช้านี้สักครู่นึงอยู่กันเต็มนะตอนนี้เขาก็กลับเป็นบท เหลือแต่ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะคณะกรรมการเขาจะเก็บตรงนี้เอาไปทิ้งนะผมก็น่าจะเอาไปเอาไปให้ ตามเรียกว่าตามวิธีเขาก็ไปทิ้งนอกบ้านไกลๆนะผมการส่งเข้าหมู่บ้านประจำปี ช่วงงาน เรียกว่า ปีใหม่นะสงกรานต์ปีใหม่ เดี๋ยวเขาก็จะเก็บเอาใส่ถุงแล้วก็ให้คนเอาไปทิ้งที่ไกลนะผม การส่งเคราะห์คล้ายๆการปัดเป่าอะไรต่างในชุมชนหมู่บ้านแต่ในชุมชนก็น่าจะทำกันอยู่นะ